สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ โอ้ย เออ จะไปอยู่ดอก จะพาไปอยู่ดอก ไปโรงเรียนนะ พี่ก้ากำลังเปลี่ยนชุดอยู่ นี่ค่ะ วันนี้เช้าวันที่ 3 เมษายน 2567 เนาะ เนี่ย เห็นไหม พี่เขาไปโรงเรียน พี่เขาไปโรงเรียน เด็กๆ เดินไปโรงเรียน ไปอยู่ คำแพง แม่ก็สิให้ไปอยู่ เดี๋ยวไปส่งพี่ก้าก่อน แม่พาไป โอเคไหม แม่ทำคลิปคำแพงก่อนนะ สวัสดีจ้าก่อน เอา สบายดีก่อน สบายดีก่อน สบายดีหลวงพระบาง
ปิด
ฮะ
ปิด
ปิด <laughs> โอเค โอเค ปิดก็ปิด เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ
ไม่เอา
เอา ไม่เอา ไม่เอา เบิ่งนี่นะ ปิดว่าซั่น บอกปิดกล้อง ปิด โอเค ไปเรียกพี่ก้าก่อน ไปโรงเรียน ถ้าพี่ก้าไม่ไปจะไปยังไง ต้องรอพี่ก้าก่อน คำแพงนี่ พี่ก้าเสร็จหรือยัง ถามพี่ก้าสิ คลิปนี้ค่ะ FC แม่เพ็ญจะมีแนวทางเนาะ รัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพ แล้วก็เลขล็อกเสรีเนาะ ของคุณลุงเสรีค่ะ ได้มาแล้วเนาะ รัฐบาลไทย เพิ่นส่งมาให้แต่มื้อวันที่ 1 พุ้นเนาะ เออ วันที่ 2 เนาะ เพิ่นส่งมาให้มื้อวานนี้ค่ะ แต่ว่าแม่เพ็ญยังบ่ทันได้ลงให้ค่ะ สิมาลงให้มื้อนี้เนาะ ผลรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 เนาะ คำแพง สามตัวหน้าออก 122 แล้วก็ 809 ส่วนสามตัวท้าย 559 แล้วก็ 947 เนาะ สองตัวท้ายก็คือ 90 นี่เนาะ สองตัวท้าย 90 และสามตัวท้าย 481 รางวัลที่ 1 ออก 80 3481 ค่ะ FC เนาะ ก็มาเบิ่งว่าของเซียนใดเขาแน่เนาะ สำหรับอาจารย์ทุกจารย์ที่ให้นะคะ ช่องน้องคำแพง channel เนาะ ให้มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ เจ้าแรกค่ะ ของอาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 2 กับ 8 บนล่างก็มาที่ 8 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสว ส่วนของแม่ลิ้วให้มาวิ่งรูดบนล่าง รัฐบาลไทย 9 กับ 2 มาที่ 9 จับคู่เข้าที่ 90 ล่าง ชุดเน้นด้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ FC ชุดเน้นของแม่ลิ้วค่ะ เข้าที่ 90 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ล่าง 90 ล่างค่ะ เพิ่นให้มาบนล่างเนาะ นี่ค่ะ ของแม่ลิ้วก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดที่แล้ว มาลุ้นต่องวดนี้ ส่วนของปู่วัดป่าค่ะ ปู่วัดป่าให้มาเนาะ 195 591 อ้าว คำแพงทำไมทำอย่างนี้ลูก นิสัยไม่ดีเลยนะลูกนี่ ไม่เอา ทำอย่างนี้ไม่ดี จ้า เดี๋ยวแม่พาไปโรงเรียนน่ะ อยากไปแต่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวรอรถก่อน ป้านกยังไม่เอารถมาเลย ของปู่วัดป่าก็เข้าที่ 90 เนาะค่ะ นี่ค่ะ 90 ล่างค่ะ มา คำแพง ส่วนของสุดใจพารวย ให้มา 3 กับ 7 บ่เข้าเนาะ มาเร็วก็บ่เข้า ไปเข้าที่ลาวพัฒนาเนาะวันนั้นเนาะ 6996 คำแพง เลขล็อกเสรี ให้มา 5 บนบ่เข้านะคะ และ 2 กับ 6 บ่เข้าเนาะ ว่าแม่น 96 บ่แม่น 90 ค่ะ ก็บ่เข้าค่ะ จ้า ลูกตัวไหน ตัวไหน ชี้หน่อย เออ ชี้เลข 4 วันนี้ฮานอยรูด 4 เลยค่ะ นี่เนาะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคก็เข้าที่ 4 หลักร้อยเด้อค่ะ FC เนาะ ค่ะ เพิ่นให้ 941 เนาะ คันมา 841 นี่จะได้ตัวโต๊ดเนาะค่ะ FC เพิ่นให้มาสามตัวบน 941 ค่ะ 741 ข้ามไป 8 เนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพให้มา 7 กับ 0 มาที่ 0 ล่างนะคะ หน่วยของนี่ค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ FC เข้าทั้งบนและล่างเลยเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เข้าทั้งบนและล่างเลยนี่ค่ะ บนให้วิ่ง 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นที่ 816 ค่ะ เสียดายเนาะ คันเอา 4 มาใส่เนาะ ป๊าด จะได้สามตัวเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ เพิ่นเน้นที่ 16 แต่ออกตัวรองที่ 18 นะคะ FC ส่วนล่างวิ่ง 9 เม็ดเดียว เน้นที่ 90 ค่ะ นี่ค่ะ เข้าตัวเน้นด้วยเนาะ 90 ค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ <coughs> น่าติดตามมากเลยเนาะ เพราะว่าของเพิ่นแยกบนแยกล่างให้พร้อมค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไม่เอาได้ยังไง แม่ทำงานอยู่ลูก แม่ขอเวลาหน่อย เดี๋ยวแม่ไปส่งค่ะ นะคะ เดี๋ยวงวดหน้าติดตามกันเนาะค่ะ FC เอา มาเบิ่งผลรัฐบาลไทยแล้ว มาเบิ่งผลฮานอยกันต่อค่ะ เมื่อวานนี้ผลฮานอยวันที่ 2 เมษายน 2567 ค่ะ นอยพิเศษบนออก 342 ล่างออก 22 นอยปกติบนออก 909 ล่างออก 87 นอย VIP บนออก 701 ล่างออก 79 เนาะ กลับมาเบิ่งต่อที่ของ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ของอาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูด 0 กับ 1 0 1 มาด้วยกันเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูด 7 กับ 0 ฮานอยรวมเนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 01 นอย VIP และ 79 นอย VIP ค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้าบนล่างนอย VIP เลยเนาะ ของตาปากน้ำโพ ส่วนฮานอยแยก ตาให้มานอยพิเศษรูด 7 กับ 0 เนาะ บ่เข้าค่ะ นอยปกติรูด 9 กับ 2 มาที่ 9 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนนอย VIP รูด 7 กับ 0 มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 01 ค่ะ
จับมือ จับ
จ้า จ้า
จับมือ จับมือ
จ้า
มือ จับมือ
โอ้ย คำแพงเอ้ย นี่ค่ะ FC อย่าถือสาเด้อค่ะเนาะ แม่ลูกอ่อนเฮ็ดงานก็จังซี่ล่ะค่ะ จ้าลูกจ้า ไปหาพี่ก้าไป เรียกพี่ก้าเด้อ พี่ก้า จ้า รู้อยู่ ไปโรงเรียนน่ะ รอรถก่อน ป้านกยังไม่เอารถมาเลย นี่ค่ะ มาต่อที่ อ้าว อ๋อ แม่นละค่ะ FC ครบแล้วเนาะ ผลฮานอยของตาปากน้ำโพไปแล้ว วันนี้คลิปนี้เนาะ จะมีของสองเซียน ก็คือของตาปากน้ำโพ แล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ มาเอาฮานอยของตาปากน้ำโพกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมค่ะ วันที่ 3 เมษายน 2567 เนาะ ตาให้มาวิ่งรูด 6 กับ 9 จับคู่ 64 65 7 64 65 67 68 94 95 96 98 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 9 ค่ะ จับคู่ 64 65 67 68 94 95 96 98 ค่ะ เนาะ ได้ฮานอยรวมตาปากน้ำโพแล้ว มาต่อที่ฮานอยแยก ฮานอยแยกตาให้มาวันนี้ นอยพิเศษรูด 3 กับ 6 จับคู่ 35 38 65 68 นอยปกติรูด 6 กับ 9 จับคู่ 64 67 94 97 แล้วก็นอย VIP ให้มารูด 6 กับ 9 จับคู่ 65 68 95 98 ค่ะ ฮานอยแยกเนาะ ตาให้มาวิ่งรูดนอยพิเศษ 3 กับ 6 จับคู่ 35 38 65 68 นอยปกติรูด 6 กับ 9 จับคู่ 64 67 94 97 นอย VIP รูด 6 กับ 9 คำแพง เอามาให้แม่ก่อน นอย VIP รูด 6 กับ 9 จับคู่ 65 68 95 98 ค่ะ มาต่อของอาจารย์ต้อยนำโชคกันค่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะ วันที่ 3 เมษายน 2567 วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 จับคู่ 28 17 28 82 17 71 27 72 และ 2662 ค่ะเนาะ วันนี้ก็ให้มาสี่คู่กลับให้ด้วยเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 จับคู่ให้ 28 82 17 71 27 72 และ 2662 เล่นได้ทั้งสามนอยเนาะ ก็คือนอยพิเศษ นอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะเนาะ เล่นได้สามนอยสี่คู่นี้ ก็มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 3 เมษายน 2567 ของตาปากน้ำโพ แล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะเนาะ ส่วนของอาจารย์อื่นๆ เอาไว้คลิปหน้าเด้อค่ะเนาะ ได้แล้วก็ไปต่อที่ลาวพัฒนากันเลย ได้ฮานอยแล้วเนาะ มาต่อที่ลาวพัฒนาของเจ้าแรก ก็คือเลขเขาฝากมา เลขเขาฝากมาก็วันนี้ลาวพัฒนาได้มาวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดที่ให้มายังบ่เคยพลาดเด้อค่ะ FC เนาะ ที่เพิ่นให้มายังบ่เคยพลาดค่ะ จับคู่ 70 71 80 81 มื้อนี้มีสามตัวมาฝากค่ะ ก็คือ 071 และ 081 ค่ะ ลาวพัฒนาเลขเขาฝากมาวันนี้ได้มาวิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 จับคู่ 70 71 80 81 แล้วก็สามตัวก็คือ 071 และ 081 ค่ะ ได้ของเลขเขาฝากมาแล้วเนาะ มาต่อที่ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพ นี่ค่ะ ตาปากน้ำโพวันนี้ให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 จับคู่ให้สามตัวมี 612 สองตัวบนล่างก็คือ 61 62 12 93 96 23 26 ค่ะ เนาะ ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพวันนี้ ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 จับคู่สามตัว 612 เนาะ แล้วก็สองตัวบนล่างก็คือ 61 62 12 แล้วก็ 93 96 23 26 ค่ะ ได้ของตาปากน้ำโพแล้ว ไปต่อที่ลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 จับคู่ให้ 27 72 28 82 38 83 เนาะ ค่ะ ลาวพัฒนา ของอาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 จับคู่ 27 72 28 82 และ 38 83 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาก่อน แล้วแม่เพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ ของตาปากน้ำโพและอาจารย์ต้อยนำโชค และของเลขล็อกเสรีว่าจะมาตัวใดเนาะ หาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ แคปหน้าจอเอาลาวพัฒนาวันที่ 3 เมษายน 2567 วันนี้ของเลขเขาฝากมา ตาปากน้ำโพและก็อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ มาค่ะ FC แม่เพ็ญได้รัฐบาลไทยมาฝาก FC ทางช่องแล้วเนาะ มาเบิ่งว่าตาปากน้ำโพให้มารัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ตาให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 เนาะ 9 กับ 2 ตาจับคู่ให้ 95 98 25 28 นี่ค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ของตาปากน้ำโพวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 จับคู่ 95 98 25 28 เอาเงินบ่ เอากับป้านกก่อน เดี๋ยวแม่ยังให้ป้านกไป นี่ค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ ของตาปากน้ำโพได้แล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปเบิ่งต่อค่ะ ของเลขล็อกเสรี งวดนี้ได้มา 1 เม็ดเดียว นี่ค่ะ เลขล็อกเสรี รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 วิ่งรูดบนล่าง 1 เม็ดเดียว จับคู่ 16 12 46 แล้วก็ 61 21 64 ก็ถือว่าเป็นสามคู่เนาะ 16 61 12 21 และ 4664 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพและเลขล็อกเสรีเนาะ ของอาจารย์เสรีเนาะ หรือว่าคุณลุงเสรีค่ะ เรียกเพิ่นว่าเอิ้นจั่งใดก็ได้ค่ะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ เพราะว่าได้ไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้ หรือว่าผู้ใดมีเลขวิ่งเลขรูดดีๆ ก็เอามาจับคู่ใส่ของเพิ่นเนาะ ของเพิ่นดี ก็เข้าดีอยู่เนาะ เอาตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ